ใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ใส่บาตรด้วยกันนะครับ เย้
อนุโมทนาด้วยกันนะคะ
อนุโมทนาด้วยกันนะครับ ถูกไหมแต่ จินจุธา
ใส่บาตรด้วยกันนะคะ มามามา ให้ได้มีสมบัติ แล้วกินและใช้ ใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ครับ
ที่เขา